ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประจำปี 2565 ถึง 2566 ภายใต้คอนเซปต์ สืบสานพลังแห่งศรัทธา รักษาประเพณี 107 ปี ตรุษจีนปากน้ำโพ ในธีมงาน มังกรเบิกฟ้า บุปผาเบ่งบาน
แห่กลางคืน วันที่ 24 มกราคม 2566 แห่กลางวัน วันที่ 25 มกราคม 2566
ภายในขบวนประกอบด้วยมังกร สิงโต นางฟ้า องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม และขบวนแห่เทพเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวปากน้ำโพ ร่วมสักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ กับงานประเพณีที่มีมายาวนานกว่า 107 ปี ไฮไลท์พบกับกิจกรรม พาสปอร์ตเส้นทางแห่งศรัทธา จุดเช็คอินสายมูภายในงาน ศาลเหนือ ไหว้เจ้าขอพร เกล็ดมังกรแก้ชง พบกับความมงคลที่ศาลใต้ และด้ายแดงแห่งจันทรา
ขอเชิญเที่ยว ชิม ช็อป พร้อมกับชมการแสดงวัฒนธรรม ไทย จีน และการแสดงจากศิลปินชั้นนำ ตลอดงานทั้ง 12 วัน 12 คืน ในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีนี้ครับ ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโค กระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา และขอเชิญร่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล ร่วมกันบริจาคโลหิต และทำบุญโลงศพให้กับศพผู้ยากไร้
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานตรุษจีนปากน้ำโพกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย